สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
หาวิว
<laughs> สบายดีสุขุสุคน มื้อนี้ก็ สิมาร้านกวยเตี๋ยวประจำพี่น้อง สิมาจอบหม้องเพิ่นเลยว่าเพิ่นหาก็มาแต่ได้ลูกว่ะ ได้ลูกหญิงหรือลูกชายพี่น้อง ไปเบิ่งพร้อมๆกันแหละซาซุยก็ยังบ่ฮู้กันเพิ่นไปได้ลูกเมื่อวานเพิ่นไปเกิดลูก มื้อนี้ก็มาซื้อกาแฟทางสิมาจอบหม้องเพิ่นพี่น้อง เสีย
หยังอีกแล้ว
แกอีกแล้วเหรอวันนี้ แกขายอีกแล้วใช่ไหม
จนกว่าเขาสิออกพู้นแหละ
ไม่ได้ห้อยอยู่ใส่
เทิง
โอ้อยู่เทิงมะ
อืม
เสียงยังวะห้องไผ่ ห้องโตบ่ เธอขายอีกแล้วใช่ไหม ผู้ได้ขวยยัง
สิครอบครัวบักพริกให้
ไม่เท่าอยู่ใส่ไม่เท่าห้อยเทิงบ่
อืม
เขาขึ้นไปได้อยู่ เขาไปไหนเด้อ โอ้ยพี่น้อง อื้อหือพาพี่น้องเบิ่งหน้าคนน้อยก่อนพี่น้อง
อย่าให้ยุงเข้าเด้อ
โอ้ยเอื้อยกำลังเผาอยู่น้องกิ๊กหน้า ได้ง่ายอยู่เถา
ตีสองเจ็บตอนหกโมง
เจ็บตอนหกโมง อืม หกโมงแรงบ่
อืม
ตีสองก็ขึ้นได้
อืม
ผู้หญิงอีก ได้ผู้หญิงอีกพี่น้อง หน้าตาน่าฮักน่าซังจังเลยพี่น้องเอ้ยอือหือ แม่ค้าเฮาคือสิยังอีกเพิ่งกว่าสิได้ขาย
อืม
ให้น้องสาวเพิ่นขายแทน
ขายจักสิฮอดมื้อใดดอกของเบิดแล้วก็อย่ามันแหล้ว
อืม
เมื่อวานนี้เรามาแต่ปากช่องเขาปิดหมดนะ
อืมเขาปิดเบิดจะจะไปได้อยู่โรงหมอตัวไหน
อืม ปากช่องนี่แหละเพราะมันกลางคืนน่ะเราบ่ไปทางพู้น
อืมไปได้โรงหมอปากซอง
อืม
ปิดเบิดหั้นแหละหากทั้งหลุมนะก็จะยังขายอยู่แบบของกินสดอิหยัง
เออของกินสดเล็กน้อย
อืม
หากคันมันบ่จำเป็นเราก็บ่ไปเนาะ
แม่น
หาอันนี้ ของมันเหลือแต่เราซื้อแต่พู้นแหละมาขายมันเบิดแล้วก็อย่านางเรา
อืม บ่ได้อยู่ไผบ่
อืม
อยู่
มันจะบ่หวาน
อืมกำเย็นกินหวานเอา
อืม
อืม เพิ่นอยู่กำเย็นเอาพี่น้องแบบกินหวานเอาอันนี้บ่ได้อยู่ไผคือแต่กี้ โอ้ยเจ้าเป็นตาซังแท้บ่ในกล่องแฮ่งเป็นตาแพงน่ารักแท้อือยายเจ้าเป็นตาซังแท้บ่หน้าแม่กับหน้าลูก
อืม
ชื่อให้ว่าแนวใดนี่ผู้นี้
ถืออะไรกินมา
แก้วตา
กิ๊กนาแก้วตาอืมชื่อแก้วตาน้องแก้วตาพี่น้องผู้เอื้อยนี่ชื่อกิ๊กนา
อืม
ไผตั้งให้
เพิ่นแหละถือเอง
เพิ่นซื้อเองเอื้อยซื้อให้น้องเองกิ๊กนาแก้วตาเพิ่นน่ะ
ของอันเอาว่ามีสองสีมีแก้วตากับแก้มใสจะเอาตัวใดค่ะวะ
อืม
เพิ่นเอาแก้วตาเฮานี่เพิ่นว่า
อืม
แล้วแต่ว่า
อืมอืมจักมื้ออันอยู่กำอันหวานอยู่กำเย็นนี่
เจ็ดมื้อ
เจ็ดมื้อ
อืม
คันเราอยู่กำข้าวไฟนี่จักมื้อก็เจ็ดคือกันเด้เนาะ
เจ็ดก็ได้สามก็ได้คันอยู่กับมัน
อื
ไผ
ม
แต่อันนี้เขาให้อยู่เจ็ดมื้อ
กินหวานเอา
อืม
อืมอันนี้เพิ่นอยู่กำเย็นพี่น้องกินหวานเอาน้องแก้วตาเออไปได้น้องมัวปักสองนี้คนหลายอยู่บ่
นี่แต่คนมาเคาะลูกมือเข้าไปนะ
อหลีติ
อืม
มีแต่ผู้มาได้ลูก
อืมเตียงคนไข้อยู่ทางนอกนี่นะเห็นบ่แถวนอกนะเต็มเบิดคนในลูกนะมีเตียงคนป่วยเป็นเบาหวานน่ะผู้เดียว
อื
เตียงนะ
ม
ทางในก็เต็มมีแต่คนมาได้ลูกป้าโธ่เดือนนี้มันเดือนได้ลูกบ่ว่าคือโพดคือโพแท้วะ
เอาเอาแฮมาใส่เทิงหัวอิหยังแม่เฒ่า
จักเฮาก็บ่ฮู้
แพ้ขา
พ่ออีร้อยมันเอามาใส่
อืม เออแบบว่ากันอันนี้อะนะ
อืมแต่พ่อกับแม่เฮาก็ค้างกลางแบบนี้แหละ
อืม
อยู่ไผหั้นเด้
อืม
ค้างในทางหมู่เฮาอยู่ไผ
อืมเพิ่นเอากันพวกแนวบ่ดีเนาะ
อืม
บ่ให้มาใกล้จักโลได้ออกมานี่
สามโล
อืมได้ออกมาสามโลพี่น้อง
หม้อหนึ่งนั่นโลโลสามกรัมน้อยน้อยหนามันตอนนี้
หม้อหนึ่งน่ะโลสามกรัมอันนี้ประสามโล
เขาจึงบอกเอ้ยสะออนเลยเขาว่าสามโลเขาว่าหมอนี่โลสามกรัมว่าซั่นโอ้ยว่าซั่น
อืม ได้หัก
มัน
ตอนได้น่ะก็บ่ได้ได้ยากก็ไปเฒ่า มีแต่ปวดแต่เออยากเติบเนาะแต่หกโมงจนบ่ายสอง
อืม มันบ่ส่วนเด้มันบ่ส่วนเด้
เออ แบบเจ็บหุ่มๆซื่อ
อืมเจ็บบีบ
ๆอืม
เจ็บบิด
อืม
นี่เจ็บปั้นนั่นเด้
อืม
ปั้นจนว่าไส้สิขาด
อื
ของวัวมาเหลือง
ม
อืม เหือเพิ่น
อืม เฮาก็นึกว่าเจ้าอยู่ไผได้บ่แล้วบ่ได้อยู่อยู่กำเย็นเอา
หมอเขาก็บ่ให้อยู่เขาเป็นบวม
เออเป็นบวม
อืม
แล้วก็จะมาอยู่ไผ
อืม
อืม อย่างลายบ่อันได้อีร้อยกิกนี่เด้เจ้าก็บวมอยู่บ่
อืม บ่ได้เป็นเด้ ดำนาเบิดมื้อก็บ่เป็น ดำนาเขายามเฮ็ดเวียกเนาะ ลกกะดำนา ก็บ่ได้เป็น
อันนี้บ่
อันนี้บวมเขาบ่ให้อยู่ อีกอย่างกัน
อืม
เฮาได้อยู่โรงหมอนั่นเฮาเฮาเย็บหั้นเด้
อืม
แต่บ่ให้อยู่ไผได้คันเย็บ ย้านไหมมันละลายบ่หรือหยังแหละ
อื
ถืกน้ำร้อนเด้
ม
เขาก็บ่ให้อยู่ มันน่ะบ่นั่นเด้ เขาก็บ่ให้อยู่มาเพิ่นไปอยู่หั้นแหละคือว่าสามมื้อนึงก็ตายเขาว่า
หวายก็เอาเป็นตาย้านแท้
เอ้าก็บันน่ะบ่หาแม่ลูกอีนายอิหยังเขาว่านะ ลูกอีนายหยัง เขาเจ้าว่าอันเมื่อบ่ให้อยู่เขาเจ้าว่า มาผัดอยู่
อืม
เขาบวมขึ้นบวมขึ้นสามมื้อนึง
อืมอุ้ยสะเดิดอุ้ย
เพิ่นสะเดิดได้นางอันนี้เพิ่น
อืมมักสะเดิดเนาะ
อืม อืมอืมอืม
โอ้ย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 สั่งเด้ อันอืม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 จะเป็นตาสั่งแท้พี่น้อง
มาเพิ่นนอนบ่เห็นบ่ปานแดงพุ่นน่ะนาง
อะไรดิ
อืม
ผู้ใดมาเกิดนี่ บ่ ผู้ใดมาเกิด
สิมีไผ
บ่มีผู้ใดหมายไว้บ่
คัน คันบ่อัน
ไผ
ปอใหญ่ในเฮือน
แม่นบ่
อืมมีแต่ปานอีแม่หมายไว้
อืม
โอ้ยคือมันนำคักเนาะแล้วว่ะ
อืม
ถ้าว่าอั่นแต่เก่าอั่นคนเป็นผู้ชายมันบ่เกิดใหม่เป็นผู้หญิง ได้สิบ่ เกิดเป็นผู้หญิงก็ยืนแล้วว่ะ
มาเกิดเป็นผู้หญิงอะไรเนาะ
อืม
พ่อใหญ่ในเฮือนนี่แต่ว่าอืมพ่อพ่อใหญ่พ่อ อืม แล้วก็มาเกิดนำเจ้าจบเจือเนาะ
อืม
มีปานแดงมาอีก
กูเตะเอาไว้แล้วอ่ะ คือเอามานำลายแท้วะราคาก็บักใหญ่นึงละแต้มไว้
เห็นอีกบ่เนี่ย
อืม
อืม
อีแม่สั่งมีปานตัวเองออกมาแล้วบ่จัก เอาปานในใจเพิ่นว่า หน้าก็มีในขาก็มีว่ะในขาก็ปานดำบักใหญ่ว่ะ นึกอยู่ว่ะ ว้ายเพิ่นว่ากูนี่แหละเพิ่นว่าแต้มไว้เพิ่นว่า ถือมาเนาะเพิ่นว่า
อืม
เอาเฮาว่าพัดพัดสิเป็นผู้หญิงซะบ่ เปลี่ยนขาก็ยืนลาวว่ะ
อืม พอห้องอัน <coughs> พอห้องอันแม่เฒ่าฮ้อยพี่น้องมาเกิด ก่อนเพิ่นเสียอันแม่เฒ่าเพิ่นแต้มปานไว้ในขาก็ถือมานำอหลี โอ้ยร้อนออกไปสั่งกาแฟกินก่อนเด้อ โอ้ได้ลูกแม่ยิงพี่น้องเอ้ย ร้อนอหลีแดดแดดออกนะพี่น้องเอ้ย
ข้อยเขามาถามว่าเลขหยังมันมาถามกูว่าเลขเลขเลขกูซ้ำกูว่ากูกูได้เลข
ว้า วพี่น้อง กำลังแดดพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสบายดีพี่น้อง